โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ
Chegou a hora,
ซึ่งวันนี้ Garena Free Fire เนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้านะครับ
solta o som.
และผมก็จะมาแจกของนะครับผมเป็นชุดนะฮะชุดในเกม ฟรีฟาย จำนวน สาม รางวัลนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็เตรียมเล่นกิจกรรมได้เลยฮะ แต่ก่อนอื่นที่จะเล่นกิจกรรมนะครับ ต้องฟังเพลงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ เป็นเพลงใหม่ของ ฟรีฟาย นะครับ X Body Slam นะฮะ หรือว่าเป็นเพลงของพี่ตูน Body Slam นะครับ เขาแบบว่า X กับ Free Fire นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงฟังกันเลยชื่อเพลงชื่อว่าไม่เข้าท่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพลงให้ทุกคนเข้าไปฟังกันนะครับ พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเล่นกิจกรรมที่ผมได้นะครับผมก็คุณผู้ชมเข้าไปฟังกันนะครับ ผมไม่สามารถเปิดให้ฟังได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์เอาครับผม โอเคครับผมเพลงก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Free Fire X Body Slam ขอมอบเพลงนี้ให้กับชาว Free Fire ผู้มีความฝันทุกคนนะครับผม โอเคครับเป็นไงบ้างกับเพลงของ Free Fire X Body Slam เพลงที่ชื่อว่าไม่เข้าท่านะครับผมทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเออประสบการณ์ที่ไม่เข้าท่าของผมนะครับแต่ผมจะเล่าให้หนึ่งอย่างน่าจะเป็นตอนป สี่ ป ห้า นะครับแบบตอนนั้นน่ะเล่นฟุตบอลไม่เป็นนะครับ อาจารย์ให้ไปเล่น เตะบอลเข้าทีมตัวเองครับผมโอ้โหโคตรไม่เข้าท่าเลยครับ ทุกคนมีความไม่เข้าท่ายังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมเลือกท่อนในเพลงที่ชอบนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็อธิบายถึงความไม่เข้าท่าของตัวเอง แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกมมานะครับผมและผมจะทำการเลือกคอมเมนต์ที่โดนใจสามคอมเมนต์นะครับผมเพื่อมาแจกชุดที่ผมบอกข้างต้นนะครับผมเป็นสามคนนะฮะเออใครคอมเมนต์ผมจะแจกชุดสามชุดนะครับผมเดี๋ยวจะทีมงานจะส่งไปให้นะครับผมจะเลือกมาว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจแล้วก็ทีมงานจะส่งชุดไปให้นะครับผมโอเคครับผมฟังเพลงของพี่ตูน Body Slam X Free Fire นะครับผมไม่เข้าท่าไปแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่เข้ามาพอดีเลยครับผม Dream Traveler นะครับไม่เข้าท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดพี่ตูน Body Slam นะครับเย้เคโคตรเท่นะครับผมแล้วก็มี ice wall มีของต่างๆด้วยนะครับโอ้โห ประมาณนี้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่า เดินเรือครั้งแรกเก้าเพชรนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นครับ เดินเรือครั้งแรกเก้าเพชรคุณได้ค้นพบรางวัลนะครับผมโอ้ยได้ปืนฟาร์มาส แล้วถ้า อ่าถ้าปลดปลดเมื่อเดือนเดินเรือครบยี่สิบครั้งจะได้ข้ามมิติครับเดี๋ยวเราจะเดินเรือไปอีกสิบครั้งนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกดข้ามได้ไหมเนี่ยโอ้โห ได้ของมาตามนี้ครับผมเหลืออีกนะฮะเหลืออีกเก้าครั้งเดี๋ยวเราจะเดินเรืออีกสิบครั้งเลยครับผมโอเคครับได้อะไรเอ่ยโอ้โหได้ตามนี้นะครับแล้วก็ข้ามมิติไปครับผมข้ามมิติมาหาพี่ตูนอุ้ย ข้ามมิติข้ามมิติมามีชุดพี่ตูนแล้วก็อันนี้ระเบิดหรือ ice wall วะน่าจะระเบิดนะครับ แล้วก็มีชุดนี่นะฮะมี ice wall ด้วยเอ้ยไม่ใช่ ice wall อันนี้ก็จะเป็นไอ้กล่องศพนะครับใครยังไม่มีอ่าผมจะเดินเรือสิบครั้งสามร้อยเพชรเลยครับผมมันสามารถกดย้อนกลับได้นะฮะขอชุดพี่ตูนสิบครั้งชุดพี่ตูนอุ้ยไม่ได้ครับผมโอเคครับสุ่มไปอีกนะฮะ สุ่มไปอีกสุ่มไปอีกถ้าถ้าสุ่มสี่สิบครั้งนะครับจะการันตีได้ชุดพี่ตูนนะครับสุ่มไปนะฮะอีกสามร้อยทีละสามร้อยเดินเรือครับเราเดินเรืออยู่อุ้ยได้กล่องศพลาวาแต่ผมมีแล้วนะครับไปเดินเรือครั้งสุดท้ายนะครับ ชุดพี่ตูนมาโอ้ได้ระเบิดด้วยสวยงามครับผมโอเคครับเราก็ย้อนกลับได้นะครับสำหรับใครที่อยากย้อนกลับนะครับแล้วก็ให้ทำการออกเกมนะครับผมเดี๋ยวของรางวัลจะเข้ามาในซองจดหมายนะครับ โอเคตอนนี้เราทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในซองจดหมายนะครับก็จะได้รับของนะฮะตามนี้เลยครับผม Dream Traveler นะฮะเดี๋ยวเราจะรับของทั้งหมดไปครับผมโอ้โห ชุดพี่ตูนมาโอ้โคตรเท่ใช้เลยปะล่ะใช้ใช้เลยปะล่ะใช้ทันทีไปเลยครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ทุกเซตเลยฮะเอ้าทำไมไม่ใช้ชุดพี่ตูนล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่แต่งตัวนะครับแล้วก็ไปที่แพ็กเกจนี่ครับผมชุดพี่ตูนเปิดไปอุ้ยอุ้ยมีโลโก้ด้วยอ่ะโอ้โหโคตรเท่
Chegou a hora,
อู้ทรงผม อย่างเท่ครับทรงผมโคตรเท่อ่ะเท่จัดอ่ะเท่จัดครับผมแล้วเรารู้สึกว่าเราจะได้ระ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 เบิดใช่ไหม
solta o som.
skin อาวุธระเบิดใหม่นะครับนี่โอเค body hard นะ buddy hard นะครับผมอุ้ยเท่อยู่สวยครับโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับกับชุดพี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะแล้วก็โหมดใหม่เปิดนะครับผมโหมดหัวโตนะครับอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมโหมดนี้นี่หลายคนชอบนะเพราะว่ามันสนุกนะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผมชุดพี่ตูนโคตรเท่อะดูดิเดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมดหัวโตกันนะครับโอ้โหกดนานมากเลยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนกดเข้าเล่นนะเนี่ยทำไมมันกดนานเหลือเกินฮะผมไม่เคยเล่นด้วยนะโหมดหัวโตมันเคยเข้ามานะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยกดเล่นนะครับโอ้ย เขาบอกว่ายิ่งฆ่าหัวจะยิ่งโตใช่ไหม โอเคเราลงไหนกันดีอะคุณเปรีโดนแล้วมันตายได้ปะวะทุกคนมันตายได้ปะวะผมอยากรู้ ผมอยากรู้ว่ามันตายได้หรือเปล่าทำไมเออกระโดดกระโดดไปครับผมโอ้กระตุกกระตุกมีกระตุกด้วยมีกระตุกด้วยกระตุกครับลงนี่ลงนี่เพื่อนลงบีมาสกิลงบีมาสกิเพื่อน เอาเพื่อนบีมาสกิดิทำไมนายไปลงกันที่ไหนเนี่ย เวละเวละ เพื่อนไปลงกันที่ไหนวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะลงรู้สึกว่าถ้ายิ่งฆ่าคนหัวจะยิ่งโตใช่ปะแค่นี้ใช่ปะวะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอ้โหอุ้ยเพื่อนบวกกับใครอยู่ข้างบนอ่ะอุ้ยมันจะอ๋อเราจะได้ปืนเราจะได้ปืนมา มาหนึ่งกระบอกนะครับเริ่มเกม อุ้ยเริ่มเกมอุ้ยมันยิงเพื่อนเราแล้วเกินเฮ้ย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  เกินยิงอะไรกันน่ะเกิน นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับผมห้าวห้าวเป้ง ห้าวเป้งห้าวเป้งเหรอห้าวเป้งเหรอ เกินไปโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนเราได้อีกแล้วครับแล้วเพื่อนเรามาเกิดตรงนี้โอ้ยนั่นมันมันเหลี่ยม มันเหลี่ยมลงเหลี่ยมลงหลังคาเหลี่ยมลงหลังคาครับผมตายไป ตายไปครับผมเหลี่ยมลงหลังคาโอ้ยมันดาวด้วย โอ้โหผมโดนตายดีกว่าครับผมโอ้โหกดตายดีกว่าแล้วก็กดเกิดใหม่ในทันทีนะครับอ๋อต้องรอด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โหแล้วเล่นแบบแบบว่ามันมีดงมีดาวด้วยครับแย่เลยแล้วเราจะได้เกิดใหม่อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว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  เข้าใจแล้วครับตอนนี้เราก็ได้กอซ่านะครับโอเคกอซ่าก็ได้อยู่นะโอ้โหเพื่อนดาวรัวๆเลยเฮ้ย คนในแมปนี้มีกี่คนวะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับยังงงๆอยู่ ใจเย็นดิเพื่อนรู้สึกว่าคนจะอยู่ที่บิมาสกิเยอะนะครับใครเอ่ยเก็บของอยู่หรอฮะเก็บของอยู่หรอเราอะซ้ำเลยครับผมซ้ำซ้ำไปดิครับซ้ำไปดิครับผมเอ้ยหัวเริ่มโตแล้วดูดิหัวเริ่มโตแล้วครับเพื่อนบอกว่าให้ไปชุบโอเคเพื่อนเราจะรีบไปชุบนายแหละไอ้เจ้าอะไรเนี่ยเจ้าแฟมเหรอ เจ้าแฟมเหรอโอเคครับชุบเพื่อนแป๊บ เดี๋ยวตายโอ้โหเพื่อนดาวกันรัวๆเฮ้ยเพื่อนพวกนายก็เอ้ย เอ วี ดี เอ วี ดี เอ วี ดี สวยสวยสวย โอเคครับนี่นะ นี่แน่ครับผม เอส วี ดี เอ้ยโอ้โหลูกมัน reload เมื่อกี้เนี้ยโอเวเลยเวนเอ้ยลูก reload ครับนี่แน่ล่วงไปครับผม นี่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 แน่หัวเริ่มโตอีกแล้วหัวเริ่มโตอีกแล้วครับผมสวยสวยสวยได้ เอส วี ดี มานะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บศพแป๊บโอ้ยตอนนี้เราได้สามคิวแล้วนะครับผม เก็บของแป๊บโอ้ยมี ice wall ด้วยแก้วอุ้ยมีปืนอะไรด้วยเนี่ยเยอะแยะเลย เราจะเล่น เอ วี ดี นะครับเพราะ เอ วี ดี เนี่ยโกงโอ้ย snipe snipe ขอเล่น snipe หน่อยละกันโอ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนโอ้โห เพื่อนชุบเพื่อนชุบเร็วเพื่อนชุบเร็ว เพื่อนชุบเร็วยิงยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนสวยสวย สวยสวยสวย สวยเพื่อนสวยเพื่อน ขอปั๊มยาก่อนคนนี้หนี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 เพื่อนหนี เพื่อนหนีได้หนี เธอหนีได้หนีเธอหนีได้หนี <laughs> เอ้ยใครเนี่ยไอ้นั่นก็หัวโตนะครับ หัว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 โตเหรอหัวโตเหรอหัวโตเหรอหัวหัวหัวโตเหรอหัวโตเหรอหัวโตเหรอเอ้ยถูกป่ะหมวกเวลสอง โอเคครับผม มีคนอยู่นี่ นี่นี่ไงนี่ไงโอ้ยคนมาโนเนียเกินเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน โอ้โห ไอ้นี่ขวางอีก ตายปะเนี่ยตายจบแล้ว <laughs> ไอ้หนุกว่ะ อะไรวะเล่นไม่เป็นนะครับโอ้โห มาฮะเกิดใหม่ขอลงที่แบบว่า เยอะๆได้ไหมอ้าว อ้าวขอลงกับไอ้นี่ได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยตายดีกว่าก็ตายดีกว่าเลยครับผม โอ้ก็ตายดีกว่า เวเนยลงมาก็ตายอะไรครับเนี่ย โอเคครับเกิดใหม่ทำไมมันดูแบบเล่นมึนๆยังไงก็ <laughs> มันดูแบบว่าเล่นมึนๆใครที่แบบมันคุม position ได้มันก็ยิงฟรีเลยดีวะเออ บางคนมันแบบคุม position ไว้อะ โอ้มีใครเนี่ยอยู่ตรงไหนจ๊ะมีใครอยู่ตรงไหนบ้างจ๊ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนตอนนี้เพื่อนอยู่กับเรานะฮะตอนนี้เพื่อนอยู่กับเราสวยเพื่อนตรงนู้นมีคน นี่แน่ นัดร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่หัวโต หัวโตอย่างนี้ก็ต้องหัวแตกหัวโตหัวโตครับต้องหัวแตกหัวโตครับ สวยเพื่อนสวยเพื่อน หัวโตต้องหัวแตกครับโอ้ยอะไรเนี่ย snipe snipe สองกระบอกได้ละ ผมได้ละมหาเทพก๊อตแตมมหาเทพก๊อตแตมมาแล้วครับเดี๋ยวขอใส่แม็กก่อนนะ เราโดนไล่ยิงหลัง โดนโดนไล่ยิงหลัง นี่แน่ นี่แน่นี่แน่หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิครับหัวหัวแตกไปดิครับ หัวแตกไปดิครับเดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บ เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนขอปั๊มยาก่อน ใครปาระเบิดข้างล่างวะ มาดิครับมาดิครับมหาเทพมหาเทพแต้ม มหาเทพแต้มสไน นี่แน่หัวแตกไปดิครับนี่แน่หัวแตกไปดิครับ <laughs> เอ้ยพี่ตูนหัวโตโคตรเท่ <laughs> หมดหัวโตพี่ตูนหัวโตก็เท่ <laughs> เฮ้ยเพื่อนดาวเพื่อนโดนตรงไหนวะเลยพี่ตูนหัวโตช่วยนะ เพื่อน เพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครมันยิงเพื่อนเราอะใครมันยิงเพื่อนเราอะ เอาแอบแอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอแอบเอาชนะแล้ว <laughs> หาจัดเหรอ โอ้ผมไม่ชนะเหรอที่หนึ่งมันได้สี่สิบห้าคิวอะผมได้สามเจ็ด <laughs> พี่ตัวพี่ตูนหัวโตโคตรเท่เลยอะ โอ้โห โคตรมันนะครับโอ้ได้ที่สอง <laughs> โอ้เท่จัดนะเออเดี๋ยว โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับสนุกมากครับก็ลองมาเล่นกันนะครับทุกคนหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับสามคอมเมนต์ที่โดนใจผมเนี่ยผมจะให้ทีมงานส่งชุดไปให้นะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม see you again บ๊ายบาย